นี่เลยครับมาดูกันครับแต่งเป็นล้านแบบไหนมาดูกันใน อี พี นี้กับเก๋นะครับผมกับเจ้าตัว Everest นะครับผมแต่งเป็นล้านนะครับยังไม่จบอยู่แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวผมพามารีวิวเจ้าตัว Everest Sport นะครับผมแต่งแบบสวยๆดุๆเข้มๆนะครับโหลดสองนิ้วนะครับชุดแต่งแบบ Profender นะครับพร้อมล้อแม็กแบบสวยๆนะครับพร้อมชุดเบรกแบบเล้าใจนะครับผมสุดยอดจริงๆมาดูกันครับสวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับกับเก๋นะครับผม อี พี นี้ครับเราก็อยู่กับที่เจ้าตัว Sport Everest นะครับผม Sport Everest ตัวนี้นะครับเป็น Sport อ่า Everest บวกแพ็คนะครับผมราคาก็ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมผมมีส่วนลดสุดพิเศษให้นะครับเท่านั้นยังไม่พอเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าได้อะไรไปกับผมบ้างใน อี พี นี้นะครับผมเริ่มต้นด้วยนี่เลยครับ ผิวเผินนี่คือ Everest นะครับผมแต่ว่าชุดแต่งครับสุดพิเศษเลยเป็นชุดแต่ง Victor นะครับพิเศษสุดคือม้าสีทองนะครับปกติจะมีสีเงินนะครับผมแต่ลูกค้าขอแบบดำทองเพื่อความสิริมงคลนะมีเงินมีทองไหลเข้ามานะครับผมเราก็จัดแบบนี้ให้เลยนะครับ ไฟหน้าโทษทีไฟตรงกระจังหน้าเขาก็มีให้เลือกนะครับมีอยู่สามเม็ดเนี่ยครับตัวนี้จะเป็นสีเงินนะครับลูกค้าขอเป็นสีเงินนะครับผมปกติก็จะเป็นสีส้มเนาะที่เราเคยเห็นกันบ่อยๆนะครับผมกระจังหน้าก็ดูเดิมๆดีนะครับผมแต่ว่าแปลกตาตรงที่ม้าสีทองนะครับผม อ่านี่ครับมีตัวอักษรให้นะครับตัวอักษร Victor นะครับผมก็ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับว่าชอบตัวอักษรแบบไหนนะครับผมจะไม่เอา Victor ก็ได้จะเป็นตัวอักษรเอเวอเรสต์ก็ได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีนะครับแล้วแต่เลือกเลยนะครับผมแต่ตัวนี้จะเป็น Victor ลูกค้าก็ไม่ได้อ่าไม่ได้ request มาให้แบบเดิมนะครับผม มาดู ความพิเศษของรุ่นนี้ดีกว่า ที่บอกว่าแต่งกันเป็นล้านเป็นแสนเนี่ยครับแบบไหนกันเนี่ยครับนี่เลยครับล้อนะครับเป็นล้อไซส์ขอบยี่สิบนะครับผมล้อขอบยี่สิบนะครับผมล้อขอบยี่สิบเราเห็นอะไรสะดุดตาบ้างครับนี่เลยครับชุดเบรก Brembo นะครับตัวนี้เป็นขนาดจานอยู่ที่สี่ร้อยสิบนะครับผม หน้ายางครับหน้ายางก็เป็นเอาโทษทีแก้มยางเนี่ยเป็นแก้มยางประมาณห้าสิบห้านะครับหน้ายางก็จะเพิ่มขึ้นมาหน่อยเป็นหนึ่งอ่าสองหกห้านะครับผมมาพร้อมปีกนกแบบ Profender จัดทรงนะครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยครับเขาขอโหลดสองนิ้วครับจากปกติรถอ่ะมันสูงอยู่แล้วนะครับแต่ลูกค้าขอแบบเตี้ยนุ่มหนึบอ่าเวลาขับด้วยความเร็วนะครับหรือการเข้าโค้งลูกค้าก็บอกว่า เพิ่มความเพิ่มความมั่นใจในการเลี้ยวนะครับแต่ในรถรุ่นนี้นะครับมีระบบสุดพิเศษอยู่แล้ว ระบบลอมนะครับผม ป้องกันการพลิกคว่ำของตัวรถนะครับใน Everest มีให้ทุกรุ่นนะครับสุดพิเศษจริงๆครับจากเจ้าตัว Everest เนี่ยครับมีระบบลอมนะครับผมดีสุดๆเลยนะครับล้อขอบยี่สิบนะครับล้อคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเป็นลายเขากวางนะครับเป็นล้อยอดนิยมที่เขาใส่กันบ่อยๆนะครับลูกค้าขอแต่งเป็นแนวสุลต่านนะครับเราก็จะจัดแบบนี้เลยแนวสุลต่านลูกค้าอยากได้แบบนี้เราก็จัดให้ได้นะครับส่วนลดมีเยอะนะครับอยากได้ส่วนลด เอามาเป็นตัวตัวช่วยช่วยแต่งแบบนี้ผมก็ทำให้ได้นะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรเพิ่มอีกนะครับผม นะครับตัวนี้ก็ทำเป็นหลังคาสีดำนะครับตัวหลังคาสีดำให้มัน match กับตัวรถเพราะรถมันเป็นสีขาวนะครับพอเราทำเป็นหลังคาดำตัดขาวมันก็ดูสวยงามนะครับดูสวยงามดูสะดุดตาจริงๆนะครับผมฟิล์มก็เป็นฟิล์มแบบเซรามิก high cool นะครับความยืดหยุ่นแบบดีมากนะครับผมเวลากระจกแตกเราไม่ต้องกลัวว่ามันกระเด็นเข้าเรานะเพราะว่ามันมีฟิล์มป้องกันอยู่แล้วนะครับผมไปดู บั้นท้ายหน่อยครับบั้นท้ายมีความโดดเด่นขึ้นมาเพราะว่าลูกค้าขอเป็นไฟนี่ ไฟ Everest นะครับผมเป็นไฟ Everest นะครับเวลาเราเหยียบเบรกนะครับก็จะเป็นไฟสีแดงขึ้นมาเลยนะครับผม พอเหยียบเบรกปุ๊บเป็นไฟสีแดงนะครับตัวท่อรถนี่เขาก็แปลกตาขึ้นมาหน่อยนึงเป็นท่อสีดำนะครับ นะครับผมพอดูรวมๆแล้วนะครับผมว่ารถแต่งแบบนี้ เปอร์เซ็นต์การขับขี่มันก็เพิ่มความมั่นใจให้ลูกค้ามากขึ้นนะครับรถเดิมๆมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วพอเราแต่งเข้ามาเราก็แบบมั่นใจกับตัวเองที่ขับนะครับผมผมว่าตอบโจทย์ลูกค้านะครับรถรุ่นนี้นะครับไปดูนิดนึงครับว่าข้างในเนี่ยครับมันเป็นแบบไหนหน้าจอใหญ่เพียงใดนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับผม โอเคครับเราก็มาดูภายในกันดีกว่านะครับผม อ่าขออนุญาตนะครับนี่ครับผมตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะครับของตัวสปอร์ตนะครับนี่หน้าจอเขาก็ดูสวยงามนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะครับผม ตัวสปอร์ตนะครับข้อดีของเขาเลยมีตัวช่วยการขับขี่นะครับผมมีตัวรักษาระยะห่างให้เรานะครับมี Adaptive Cruise Control นะครับผมมีตัว ปรับความเร็วให้เราได้นะครับตั้งความเร็วได้นะครับรักษาระยะห่างให้เราได้มี lane keeping ให้นะครับพวงมาลัยก็ปรับขึ้นลงได้นะครับผมนี่ เวลาลูกค้าแบบตัวเล็กตัวต่ำตัวเตี้ยตัวสูงนะปรับแบบนี้ได้เลยนะครับทั้ง legroom ก็เหลือเยอะนะ headroom ก็เหลือเยอะนะครับหน้าจอ Sync ขนาดใหญ่นะครับสามารถดู Navigator จากตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็ สามารถสั่งสตาร์ทรถผ่านมือถือได้นะครับ รถรุ่นนี้ดูตำแหน่งรถยนต์เราได้นะครับผมตัวนี้ดูตำแหน่งได้ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เนาะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าครับเกียร์ก็เป็นเกียร์แบบหก speed นะครับผมมีโหมดการขับขี่มาให้สี่โหมดนะครับมีแท่นชาร์จไร้สายมาให้ครับเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานมากขึ้นนะครับรถรุ่นนี้ตอบโจทย์จริงๆครับผมต้องถือว่า Ford เขาออกแบบมาดีนะครับผมโปรพิเศษแบบนี้มีให้เรื่อยๆนะครับลูกค้า ลูกค้าท่านไหนนะครับเพื่อนๆท่านไหนสนใจอยากได้รถตัว Everest Sport แบบนี้นะครับพร้อมชุดแต่งแบบจุกๆแบบนี้นะครับก็ทักหาผมได้นะครับกับเก๋นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สี่ เก้า สี่ ห้า สาม สาม ใน อี พี นี้ก็ฝากขอบคุณที่ติดตามนะครับผม อี พี หน้าไว้เจอกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับขอบคุณครับ